สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี แฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ สาวดำเริ่มให้ฮานอยมาตั้งแต่วันที่สิบนะคะ วันที่สิบกุมภานะคะ มาจนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ธรรมดาตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ทำมาก็จะเข้าสามตัวในจำนวนเลขสี่ สี่ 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 อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีเลขฮานอยเฉพาะเฉพาะจิตนะคะ เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ก็จะมีเข้าเลขสามตัวนะคะ นี่นะคะ งวดนี้ งวดวันที่สิบเก้าเข้าเฉพาะสองตัวนะคะ อ่า เข้าเฉพาะสองตัวสามหน่อยนะคะ อ่า วันที่ยี่สิบก็เข้าเจ็ดห้าห้าศูนย์นะคะ วันที่สิบเจ็ดก็เข้าสองตัวสาม สามหางนะคะ อ่า วันที่สิบก็เข้า วี ไอ พี บนล่างและก็เข้าเฉพาะจิตนะคะ เลขมีจำกัดนะคะ เลขมีอยู่แค่เก้าหางนะคะ เลขสามตัวนะคะ ก็นี่เข้าสามหาง หมายถึงเลขสองตัวนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบห้าเข้าหนึ่งศูนย์ วันที่ยี่สิบสองนี้เข้าสามตัวนะคะ สามตัวนะคะ ก็มีหลักฐานให้ท่านดูชัดเจนค่ะ แล้วก็เข้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เลขก็จะมีจำไว้นะคะ เลขจะมีสามตัวอยู่เก้าหาง สามตัวเก้าหาง สองตัวสิบห้าหางนะคะ บางวันก็เข้าสี่ห้าตัวนะคะ อันนี้ก็เข้าสามตัวนะคะ แล้วก็เข้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเข้าหนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็เข้าสองตัวอีกสามหางนะคะ อ่า อันนี้ก็เข้าสามตัว แล้วก็เข้าสองตัวนะคะ นี่ก็เข้าสามตัว แล้วก็เข้าสองตัวสามหางนะคะ อันนี้ก็ให้วันแรกที่ทำ เอาวันที่สองค่ะ ให้เลขมาเลขสามตัวสี่หาง แต่เข้าสามหน่อยเลยนะคะ แล้วก็เข้าสองตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่นะคะ ห้านะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาตาม ต่อนะคะ บอก เอฟ ซี ไว้ก่อนนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ไหนนะคะมันก็จะมีเข้ามีหลุดนะคะ บางวันก็เข้า ก็อย่างนี้แหละค่ะให้ไปสี่หางเข้าสามนอยนี่ ให้สี่นอยเข้าสามนอยนะคะสามตัวด้วย แล้วก็เข้าสองตัวด้วยตามนี้ทีนะคะ ค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำ สูตรให้นะคะอ่าเราก็พูดกันตรงไปตรงมา ค่ะอ่าทีนี้เราก็มา สานต่อเลยนะคะ มาสานต่อเลยค่ะ เลขฮานอยวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้เบิ้ลจะกันยกใหญ่เลยนะคะโอ้โหเบิ้ล สามสามสามแล้วก็เบิ้ลหนึ่งเจ็ดเจ็ดดีนะมันไม่เบิ้ลเจ็ดเจ็ดเจ็ด <laughs> โอ้ยเห็นว่าก็ได้เนาะ มาสร้างเป็นเอาให้โอ้ย เฮ็ดยากแท้ละพี่น้อง ใส่หัวสมองคิดจน พอแห้งเหรอ อืม สร้างว่าแท้ <laughs> หนึ่งสองสาม นะคะอ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่กุมภา เอ้า สามเนาะ <laughs> ฮานอย วันนี้ จ้ะ ฮานอยวันนี้นะคะ ฝ่ามาเด้อฮานอย เมื่อวานนี่ตองหลายโพด อืม บู เอ่อในในช่องกลุ่มมีอยู่ห้ากลุ่มแล้วกลุ่มละสองร้อยกว่าเนี่ยนะคะ ไม่มีใครส่ง เลขฮานอยที่เวลามันออกแล้วน่ะ ส่งไอ้แบบนี้มาให้นะคะเนี่ยส่งแบบนี้มาให้ บอกบอกในช่องทุกคนเลยแต่ไม่มีใครส่งมาให้เลยนะคะ ไม่มีใครปกติแล้วจะมีน้องอีกคนหนึ่งที่เขาส่งให้คุณแม่สาวดำประจำ ทีนี้เขาไม่ได้ส่ง สามสี่ วันนี่เขาไม่สบายหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะไลน์ก็ไม่อ่าน นั้นลูกคนที่ส่งให้คุณแม่ประจำเนี่ย ทีนี้แม่สาวดำก็พิมพ์ไปบอกว่าขอขอผลฮานอยที่ออกส่งให้คุณแม่หน่อยจะได้ทำ สูตรต่อได้ใช่ไหม ไม่มีใครส่งมาให้สักคนเลยค่ะ นะคะ โอ้โหไม่มีใครส่งมาให้คุณแม่สาวดำสักคนเลยตั้งตั้ง ตั้งกี่กี่ช่องอะห้าช่องค่ะ อ่าห้ากลุ่มจะห้ากลุ่มเนี่ยนะคะดูนะคะ อ่ากลุ่มนี้สองร้อยเจ็ดคน อ่านะคะ อ่ากลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มนี้สองร้อยสี่สิบสอง กลุ่มนี้สองร้อยห้าสิบเก้านะคะ มีห้ากลุ่มนะคะ มีมีห้ามีห้ากลุ่มฮานอยน่ะ แต่ไม่รู้เป็นอะไรไม่ส่งมาให้คุณแม่แล้วคุณแม่ก็ทำไม่ได้นะไม่มันไม่มี ไม่มีไม่มีอันนั้นคุณพวกคุณแม่ก็ไม่เคยดู ในช่องคุณแม่ทำไม่เป็นนะคะดูผลเขาออกอะทำไม่เป็นนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งสองสาม แล้วก็สี่เนี่ยนะคะ สี่ นี่นะ อ่า ถ้าไม่ส่งมาให้คุณแม่คุณแม่ก็ทำไม่ได้นะคะไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะ ไม่มีใครส่งให้คุณแม่เลยแล้วก็ไม่อ่านไม่มีอ่านนะแต่ไม่ เขาเลิกซื้อกันแล้วหรือยังไงก็ไม่ทราบนะ อ่าถ้าเลิกซื้อแล้วก็บอกนะคะคุณแม่จะได้ไม่ต้องส่งให้ในกลุ่มนะคะ อ่า ไม่เป็นไรไม่ส่งให้ก็ไม่เป็นไรเนาะเอาเดี๋ยวหา อีกอันนึงอ่า อันนี้เนาะ อืม ทีนี้ก็จะมี หนึ่งเฉพาะกิจนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขนะคะ ถึงมั่นใจเนาะ ถ้าคุณแม่สาวดำมั่นใจก็จะมี เจ็ดศูนย์นะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ ขอทุกทุกท่านโชคดีค่ะ นะคะ ขอทุกท่านโชคดี โชคดี โชคดีกับตัวเลข ตัวเลขวันนี้นะคะ ฮานอยวันนี้ค่ะ นะคะ ฮานอยวัน ฮานอยวันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จะได้ ตั้งกล้องสองตัวติดกันนะคะ พอเอามาตรง ด้านนี้ ไอ้ตัวนั้นก็เบี้ยว <laughs> จะทำยังไงดี <laughs> เป็นคือเป็นแนวนั้นเนาะ เอาไปอันนึง ตรง อันนึงผัดพอตรงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันกล้องสองตัว นั่นคือว่าสิเฮ็ดไม่อยู่ว่าเฮ็ดอันมันตั้งจังใดมันก็มันสองตัว ตั้งอันใดก่อนอันใดหลัง หรือมันตั้งสูงอันนึงต่ำอันนึงบ่หรือจังใดมันจะค่อยบ่ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเนี่ย เนาะ ตัวเลข เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันเด้อ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี แฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ สาวดำเริ่มให้ฮานอยมาตั้งแต่วันที่สิบนะคะ วันที่สิบกุมภานะคะ มาจนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ธรรมดาตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ทำมาก็จะเข้าสามตัว ในจำนวนเลขสี่ สี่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 อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีเลขฮานอยเฉพาะเฉพาะจิตนะคะ เฉพาะกิจ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ก็จะมีเข้า เลขสามตัวนะคะ นี่นะคะ งวดนี้ งวดวันที่สิบเก้าเข้าเฉพาะสองตัวนะคะ อ่าเข้าเฉพาะสองตัวสามหน่อยนะคะ อ่า วันที่ยี่สิบก็เข้าเจ็ดห้า ห้าศูนย์นะคะ วันที่สิบเจ็ด ก็เข้าสองตัวสามสามหางนะคะ อ่าวันที่สิบ ก็เข้า วี ไอ พี บนล่างและก็เข้าเฉพาะจิตนะคะ เลขมีจำกัดนะคะเลขมีอยู่แค่ เก้าหางนะคะเลขสามตัวนะคะก็นี่เข้าสามหาง หมายถึงเลขสองตัวนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น วันที่สิบห้าเข้าหนึ่งศูนย์ วันที่ยี่สิบสองนี้เข้าสามตัวนะคะ สามตัวนะคะ ก็มีหลักฐานให้ท่านดูชัดเจนค่ะ แล้วก็เข้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เลขก็จะมีจำไว้นะคะเลขจะมีสามตัวอยู่เก้าหาง สามตัวเก้าหางสองตัวสิบห้าหางนะคะ บางวันก็เข้าสี่ห้าตัวนะคะอันนี้ก็เข้า สามตัวนะคะแล้วก็เข้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเข้าหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็เข้าสองตัวอีกสามหางนะคะ อ่า อันนี้ก็เข้าสามตัวแล้วก็เข้าสองตัว นะคะ นี่ก็เข้าสามตัวแล้วก็เข้าสองตัวสามหางนะคะ อันนี้ก็ให้วันแรกที่ทำเอาวันที่สองค่ะ ให้เลขมาเลขสามตัวสี่หางแต่เข้าสามหน่อยเลยนะคะ แล้วก็เข้าสองตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะคะห้า นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาตาม ต่อนะคะ บอก เอฟ ซี ไว้ก่อนนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ไหนนะคะมันก็จะมีเข้ามีหลุดนะคะ บางวันก็เข้า ก็อย่างนี้แหละค่ะให้ไปสี่หางเข้าสามนอยนี่ ให้สี่นอยเข้าสามนอยนะคะสามตัวด้วย แล้วก็เข้าสองตัวด้วยตามนี้ทีนะคะ ค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำ สูตรให้นะคะอ่าเราก็พูดกันตรงไปตรงมา ค่ะอ่าทีนี้เราก็มา สานต่อเลยนะคะ มาสานต่อเลยค่ะ เลขฮานอยวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้เบิ้ลจะกันยกใหญ่เลยนะคะโอ้โหเบิ้ล สามสามสามแล้วก็เบิ้ลหนึ่งเจ็ดเจ็ดดีนะมันไม่เบิ้ลเจ็ดเจ็ดเจ็ด <laughs> โอ้ยเห็นว่าก็ได้เนาะ มาสร้างเป็นเอาให้โอ้ย เฮ็ดยากแท้ละพี่น้อง ใส่หัวสมองคิดจน พอแห้งเหรอ อืม สร้างว่าแท้ <laughs> หนึ่งสองสาม นะคะ อ่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่กุมภา เอ้า สามเนาะ <laughs> ฮานอย วันนี้ จ้ะ ฮานอยวันนี้นะคะ ออกมาเด้อฮานอย เมื่อวานนี่ตองหลายพวด อืม ดู เอ่อในในช่องกลุ่มมีอยู่ห้ากลุ่มแล้วกลุ่มละสองร้อยกว่าเนี่ยนะคะ ไม่มีใครส่งเอ่อเลขฮานอยที่เวลามันออกแล้วน่ะ ส่งไอ้แบบเนี้ยมาให้นะคะเนี่ยส่งแบบเนี้ยมาให้ บอกบอกในช่องทุกคนเลยแต่ไม่มีใครส่งมาให้เลยนะคะ ไม่มีใครปกติแล้วจะมีอ่าน้องอีกคนหนึ่งที่เขาส่งให้คุณแม่สาวดำประจำ ทีนี้เขาไม่ได้ส่งสามสี่วันนี่เขาไม่สบายหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะไลน์ก็ไม่อ่าน นั้นลูกคนที่ส่งให้คุณแม่ประจำเนี่ย ทีนี้ แม่สาวดำก็พิมพ์ไปบอกว่าขอขอผลฮานอยที่ออกส่งให้คุณแม่หน่อยจะได้ทำ สูตรต่อได้ใช่ไหม ไม่มีใครส่งมาให้สักคนเลยค่ะ นะคะ โอ้โหไม่มีใครส่งมาให้คุณแม่สาวนำซักโคเลยตั้งตั้ง ตั้งกี่กี่ช่องอ่ะห้าช่องค่ะ อ่าห้ากลุ่มจะห้ากลุ่มเนี่ยนะคะดูนะคะ อ่ากลุ่มนี้สองร้อยเจ็ดคน อ่านะคะ อ่ากลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มนี้สองร้อยสี่สิบสอง กลุ่มนี้สองร้อยห้าสิบเก้านะคะ มีห้ากลุ่มนะคะ มีมีห้ามีห้ากลุ่มห้าน้อยน่ะ แต่ไม่รู้เป็นอะไรไม่ส่งมาให้คุณแม่แล้วคุณแม่ก็ทำไม่ได้นะมันไม่มี ไม่มีไม่มีอันนั้นคุณพวกคุณแม่ก็ไม่เคยดู ในช่องคุณแม่ทำไม่เป็นนะคะดูผลเขาออกอะทำไม่เป็นนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งสองสาม แล้วก็สี่เนี่ยนะคะ สี่ นี่นะ อ่า ถ้าไม่ส่งมาให้คุณแม่คุณแม่ก็ทำไม่ได้นะคะไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะ ไม่มีใครส่งให้คุณแม่เลยแล้วก็ไม่อ่านไม่มีอ่านนะแต่ไม่ เขาเลิกซื้อกันแล้วหรือยังไงก็ไม่ทราบนะ อ่าถ้าเลิกซื้อแล้วก็บอกนะคะคุณแม่จะได้ไม่ต้องส่งให้ในกลุ่มนะคะ อ่า ไม่เป็นไรไม่ส่งให้ก็ไม่เป็นไรเนาะเอาเดี๋ยวหา อีกอันนึงอ่า อันนี้เนาะ อืม ทีนี้ก็จะมี หนึ่งเฉพาะกิจนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขนะคะ ถึงมั่นใจเนาะ ถ้าคุณแม่สาวดำมั่นใจก็จะมี เจ็ดศูนย์นะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ ขอทุกทุกท่านโชคดีค่ะ นะคะ ขอทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีกับตัวเลขตัวเลขวันนี้นะคะฮานอยวันนี้ค่ะ นะคะฮานอยวันฮานอยวันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะจะได้ ตั้งกล้องสองตัวติดกันนะคะ พอเอามาตรง ด้านนี้ไอตัวนั้นก็เบี้ยว <laughs> จะทำยังไงดี <laughs> เป็นคือเป็นแนวนั้นเนาะ เอาไปอันนึง ตรงอันนึงผัดปอตรงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมันกล้องสองตัว นั่นก็ว่าสิเฮ็ดไม่อยู่ว่าเฮ็ดอันมันตั้งจังใดมันก็มันสองตัว ตั้งอันใดก่อนอันใดหลังหรือมันตั้งสูงอันนึงต่ำอันนึงบ่หรือจังใดมันจะค่อยบ่ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเอ้ เนาะ ตัวเลข เบิ่งน้ำกันกับเบิ่งน้ำกันเด้อ